สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในช่วง 10 อันดับเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นั่นเองนะผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในสัปดาห์นี้มีเกมมือถืออะไรมาแนะนำบ้างมีข่าวสารเกมมือถืออะไรมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในสัปดาห์นี้บ้างเนาะก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Project CPW สำหรับเกมตัวนี้ท่านผู้ชมครับเป็นเกมมือถือ Open World ที่อยู่ระหว่างพัฒนาเนาะเขาบอกว่าพัฒนาด้วย Unreal Engine 4 นะครับเพราะฉะนั้นกราฟิกตัวเกมนี้ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนเนาะสำหรับเกมตัวนี้ก็จะมีการสำรวจต่างๆการรวบรวมทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นการเก็บของนู่นนี่นั่นนะครับมีการต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์มีระบบการอัปเกรดนะครับเกมนี้สามารถบินได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกทะเลต่างๆที่เราสามารถว่ายน้ำได้นะครับสามารถปรับแต่งตัวละครได้ค่อนข้างอิสระนะครับตามที่เขาแจ้งรายละเอียดไว้เนาะส่วน gameplay บรรยากาศเต็มๆนะตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรมากนั่นเองท่านผู้ชมครับก็จะมีแค่ตัวคลิปตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเท่านั้นเองเนาะเอาเป็นว่าใครที่สนใจตัวเกมนี้นะครับสามารถลงทะเบียนลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับผม Nine Song of Fantasy สำหรับเกมตัวนี้ท่านผู้ชมครับเป็นเกม Open World MMO นะครับจากค่าย PlayPark นั่นเองที่นะตอนนี้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยทั้ง Android แล้วก็ iOS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด4อาชีพด้วยกันมีอาชีพแรกก็คือกระบี่ต่อมาก็จะเป็นร่มทวนแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นปืนนั่นเองท่านผู้ชมครับมีระบบการท้าทายพวก dungeon ต่างๆพวกหอคอยต่อสู้กับบอสนะครับมีระบบ clan มีการแช่บ่อน้ำพุร้อนนะครับมี raid boss มีระบบกิลอะไรทำนองนี้นะครับเอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาในส่วนของตัว MMO ที่เล่นง่ายๆเลเวลขึ้นเร็วๆนะครับเกมนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ท่านผู้ชมเลยนะครับก็ใครสนใจก็ลองดูเกมนี้กันได้เลยครับผม เกมต่อมาท่านผู้ชมครับเป็นเกมมือถือสไตล์ Animal Crossing นั่นเองท่านผู้ชมครับผมจำลองการใช้ชีวิตหรือว่าแนว Sandbox ต่างๆนั่นเองเนาะสำหรับเกมตัวนี้ท่านผู้ชมจะสามารถทำการตกปลาทำฟาร์มหาของมาขายเก็บของป่านู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็แม้กระทั่งการขุดเหมืองด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็จะมีการตั้งแคมป์นะครับคอยหาในส่วนของตัวเฟอร์นิเจอร์ต่างๆคอยครับพวกขวานไปตัดไม้นู่นนี่นั่นนะครับใครที่ชื่นชอบ Animal Crossing นะครับเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับเพียงแต่ข้อเสียคือเกมนี้มันบังคับค่อนข้างยากแล้วก็ในส่วนของกราฟิกอาจจะไม่ได้สวยมากนักนั่นเองท่านผู้ชมครับใครสนใจแนวนี้ลองดูกันได้เลยครับผม Dead Zombie Shooting Survival สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือยิงซอมบี้ที่ณตอนนี้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับโดยตัวเกมนี้ก็จะเป็นมุมมองด้านบนแบบนี้เลยนี่กราฟิกก็ถือว่าสำหรับใครที่ไม่เวียนหัวสำหรับตัวมุมมองนั่นเองท่านผู้ชมครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจเนาะก็ลง store ไทยแล้วหลังจากที่เปิดให้บริการใน store นอกนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการสู้กับบอสมีระบบการอัปเกรดนู่นนี่นั่นด้วยท่านผู้ชมนี่เอาดิเข้ามา ประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ ถ้าสนใจเกมตัวนี้ก็ลองดูกันได้เลยครับผม Little Nightmare Mobile สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมที่โด่งดังในเวอร์ชัน PC มาก่อน แล้วก็ณตอนนี้ทางค่ายประกาศพัฒนาลงในเวอร์ชันมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมผจญภัยแนว Side Scrolling 2.5D นะครับก็คือจะเป็นมุมมองด้านข้างอะไรทำนองนี้เนาะเรื่องราวจะเป็นการผจญภัยของเด็กจิ๋วนะครับผจญภัยในโลกของวิญญาณชั่วร้ายนะครับหรือในโลกแห่งความฝันนะครับทุกสิ่งอย่างก็จะเป็นแบบใหญ่ไปหมดเลยนะครับเหมือนเราในชีวิตจริงนะครับแล้วก็โดนย่อส่วนตัวเล็กอะไรประมาณนี้นะผู้ชมครับโดยตัวเกมนะครับมีกำหนดเปิดให้บริการนะครับปลายปี 2011 นะครับหรือว่าต้นปีหน้านั่นเองเนาะก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับว่าจะเปิดให้บริการในเวอร์ชัน Android แล้วก็ iOS ตอนปลายปีเลยหรือเปล่านะครับ World of Warship Legend สำหรับเกมตัวนี้นะผู้ชมครับนะตอนนี้เปิดให้บริการในเวอร์ชัน iOS แล้วก็ Android เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากเปิดทดสอบปลายปีที่แล้วนั่นเองสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมสงครามเรือรบแบบเรียลไทม์นั่นเองเนาะก็คือจะสุ่มผู้เล่นอื่นออนไลน์จริงๆมาเล่นกับเราเนาะมีโหมดการเล่นไม่ว่าจะเป็นโหมดแคมเปญเนื้อเรื่องต่างๆที่คอยปลดล็อกพวกเรือต่างๆมีระบบการอัปเกรดสะสมในส่วนของพวกเงินในเกมนะครับเพื่อใช้ในการอัปเกรดเรือรบของเรานะครับปรับแต่งเรือรบซื้อเรือรบใหม่ๆนะครับมีระบบ Ranking Battle ด้วยนะครับมีระบบที่ต่อสู้กับ AI แล้วก็ในส่วนของระบบอื่นๆที่น่าสนใจในเกมนะครับมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเลยสำหรับเกมเรือรบค่ายนี้เนาะเอาเป็นว่าใครที่สนใจตัวนี้ก็ลองดูกันได้เลยนะครับตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยนะครับ The Division Mobile สำหรับเกมตัวนี้นะครับจากค่าย Ubisoft นะตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนใน Store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะสำหรับเกมตัวนี้นะครับจะมาในรูปแบบการเล่นแบบ Open World นะครับมุมมอง TPS นะครับหรือว่าบุคคลที่ 3 นั่นเองเนาะแล้วก็จะมีโหมดการเล่นไม่ว่าจะเป็น Solo ผ่าน Story Mission ต่างๆนะครับ Co-op ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ภารกิจ dungeon อื่นๆนะครับอย่างเช่น Co-op Challenge นู่นนี่นั่นมีระบบในส่วนของการ craft ของด้วยการอัปเกรดการปลดล็อกความสามารถพิเศษอะไรทำนองนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเกมจากค่าย Ubisoft นะครับก็สามารถไปลงทะเบียนกันได้เลยในส่วนของ The Division Mobile ครับ Call of Duty Warzone Mobile สำหรับเกมตัวนี้นะตอนนี้นะครับผมเป็นข่าวดีแน่นอนนะครับเพราะว่าทางค่ายเกมได้ทำการอัปโหลดในส่วนของตัวอย่างสั้นๆนะครับประมาณ 8 วิลงในช่อง Call of Duty ที่เป็น Official หลักด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีข่าวนะตอนนี้กำลังพัฒนาในส่วนของตัว UI แล้วก็ประสิทธิภาพตัวเกมให้รองรับในเวอร์ชันมือถือมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวเกมจริงๆนะครับผมเขาจะเปิดเผยรายละเอียดวันที่ 15 กันยานี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอัปเดตอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะในส่วนของตัว Call of Duty Warzone Mobile ครับ Dice Zone Online สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือแข่งรถที่กราฟิกดูอลังการงานสร้างเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่รอ Carx Street อยู่นะครับเกมนี้ก็จะเป็น map แบบ Open World เหมือนกันนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็มีในส่วนของตัวรถค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันเนาะสำหรับตรงนี้ท่านผู้ชมครับนี่ไม่ว่าจะเป็นรถที่หลายๆคนชอบก็มีเนาะในส่วนของตัว R35 คันนี้ท่านผู้ชมครับส่วนโหมดการเล่นของเกมนี้นะครับก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ในส่วนของตัวโหมด Custom Game นะครับมีโหมด Skill Test ด้วยนะครับมีโหมด Racing Online กับผู้เล่นอื่นนะครับมีการสอนการฝึกขับรถด้วยนั่นเองเนาะก็ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องนะครับมีระบบการปรับแต่งนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ใครสนใจก็ลองดูเกมนี้กันได้เลยครับผม Carx Street เวอร์ชัน Android ก็มาอัปเดตข่าวสาร Carx Street เวอร์ชัน Android นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับนะตอนนี้ตัวเกมมีการประกาศเลื่อนการเปิดให้บริการในเวอร์ชัน Android แล้วนะครับเดิมทีจะเปิดให้บริการภายในเดือนกันยาใช่ไหมครับตอนนี้เขาประกาศใหม่เนาะตั้งแต่เดือนกันยาถึงตุลานะครับอาจจะมีโอกาสเปิดนะครับแต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ทันในส่วนของเดือนกันยาเนาะน่าจะไปเปิดเดือนตุลาถ้าไม่ทันตุลาก็คือน่าจะข้ามไปปีหน้าเลยเนาะและถ้ามีคนถามว่าเกมนี้จะฟรีหรือเปล่านะครับเกมนี้จะเปิดฟรีทั้งเวอร์ชัน Android แล้วก็ iOS แล้วนะครับผม iOS เปิดไปก่อนแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้บริการใน Store ประเทศไทยนะครับถ้ามีคนถามอีกว่าตัวเกมจะเปิดให้บริการใน Store ประเทศไทยตอนไหนนะครับก็คือต้องรอเขาเปิดในเวอร์ชัน Android อย่างเป็นทางการนะครับเขาจะเปิด global แบบทั่วโลกเลยนะครับณตอนนั้น iOS ก็น่าจะเปิด global ไปด้วยนั่นเองนะผู้ชมแล้วก็ใครที่เล่นในเวอร์ชัน iOS นะครับเวลาที่เวอร์ชัน Android เปิดให้บริการนะครับ iOS ไม่โดนรีเซ็ตแต่อย่างใดนะครับสามารถเล่นต่อได้นั่นเองเนาะเอาเป็นว่าก็รอติดตามกันอีกทีนึงนะครับในส่วนของตัว Carx Street นะครับถ้ามีข่าวสารอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะวันนี้ก็มีฝากเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ